สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์ลูกปัดมิตซูสายเปย์เช่นเดิมนะคะ เจอลูกปัดที่ไหนนะคะ เจอมิตซูบิชิไทรทันตอนเดียวที่นั่นค่ะ ก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่ลูกปัดตั้งใจแต่งแบบว้าวๆเลยนะคะ ตั้งใจแต่งเอาใจสายออฟโรดสายลุยสายคอกสายบรรทุกนะคะ คันนี้นะคะเป็นไทรทันตอนเดียว โฟร์ วิว เกียร์ออโต้นะคะ ราคารถอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้ลูกปัดแต่งอะไรมาบ้างเลยอ่าคันนี้นะคะใส่ชุดกันชนหน้าเหล็กนะคะ แบบโอบนะคะ พร้อมไฟสปอตไลท์มาเลยนะคะ ไฟสปอตไลท์เห็นดวงน้อยๆแบบนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าสว่างมากๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดให้ดู ไม่เปิดให้ดูดีกว่า <laughs> อ่ะก็มีไฟ daylight ตรงด้านหน้าให้ด้วยไฟ daylight จะติดต่อเมื่อที่เราสตาร์ทรถอ่ะเปิดให้ดูนิดหนึ่งก็ได้นะคะ จะได้เห็นกันไปนะคะอ่าเป็นไงนะคะ เห็นไฟติดไหมเอ่ยอ๋อ ไฟ daylight เราต้องเปิด เปิดไฟนิดนึงไฟหรี่ใช่ไหมต้องเปิดไฟหรี่ใช่ไหมคะอ่าตัวไฟ daylight ของชุดกันชนหน้านะคะ เราต้องเปิดไฟหรี่นะคะ ไฟ daylight ถึงจะติดนะคะ ส่วนตัวนี้ไฟสปอตไลท์ลูกปัดติดสวิตช์แยกไว้ให้นะคะ เราสามารถเปิดปิดสวิตช์จากด้านในรถได้นะคะเอาให้เห็นภาพชัดๆกันไปเลยอ่าในส่วนของด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ กันชนหน้าของเราก็เข้ากับตัวรถกันชนอ่าเข้ากับตัวรถตัวใหม่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าพี่ๆอยากได้ชุดกันชนแบบเหล็กใหญ่ๆ รอสักครู่ค่ะ ของใกล้มาแล้วนะคะ ก็มาดูด้านข้างได้เลยค่ะ ด้านข้างตัวนี้นะคะ ลูกปัดใส่ซุ้มล้อให้นะคะ ขนาด เจ็ดจุดห้า นิ้วนะคะ ก็ขนาดใหญ่ๆ ไซส์ใหญ่ๆไปเลยค่ะ แบบนี้ อ่ามาพร้อมกับแม็ก Oasis นะคะ แม็กตัวนี้ขอบ สิบหก ค่ะ ใส่ลงตัวมากเลยนะคะ กับยางโตโยไทนะคะ ยาง อาร์ ที โตโยไทนะคะ สองหกห้า เจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก ค่ะ ขอบ สิบหก นะคะ ยางตัวนี้ อยู่ระหว่างกึ่งกลางระหว่างยาง เอ็ม ที ที่วิ่งลุยสวนกับยาง เอ ที ที่วิ่งบนถนนดำนะคะ ตรงนี้ก็กึ่งๆ สามารถขับขี่ได้สองสภาพถนนเลยค่ะ ไม่พอค่ะ ใส่อีกบันไดข้างนะคะ บันไดข้างทรงนินจาค่ะ ใส่ไปเลยสองสเต็ปแบบนี้ บันไดข้างบอกเลยว่ามีให้เลือกหลายรูปหลายแบบหลายทรงสำหรับพี่ๆที่ชอบทรงแบบไหนแบบประมาณไหนก็สามารถแจ้งลูกปัดได้เลยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ตัวนี้นะคะ เราสามารถใส่โฆษณาชื่อร้านเราเบอร์โทรเราหรืออะไรก็แล้วแต่สามารถสั่งทำใส่ได้เรียบร้อยเลยนะคะ ลูกปัดมีบริการทำให้นะคะ แล้วก็ตัวกันสาดค่ะตัว เบ้ามือนะคะ ใส่ให้เรียบร้อยค่ะอ่าแล้วมาพร้อมกับเหล็กคอกไซส์พิเศษตัวนี้นะคะ ตัวนี้ลูกปัดสั่งทำคันต่อคันนะคะ ก็พี่ๆอยากได้ทรงประมาณไหนก็แจ้งลูกปัดได้คันนี้ลูกปัดสั่งทำนี่ค่ะ คอกสูงเลยหัวเก๋งไปนิดหนึ่งนะคะ อ่าแบบนี้เลยลูกค้าใส่บรรทุกเหล็กต้องการให้คอกเนี่ยเลยหัวเก๋งไปนะคะ แล้วก็ใส่แผ่นเพจตรงนี้มา ให้เรียบร้อยนะคะ เพิ่มความแข็งแรงมานะคะ คอกตัวนี้ไซส์ขนาดใหญ่มากใหญ่เท่าไหร่นะ
สองนิ้ว
สองนิ้วเนาะ
เหล็กสามมิล
เหล็กเหล็กสามมิลเหล็กสองมิล เหล็กสามมิลนะคะเหล็กสามมิลแล้วก็คอกใหญ่ขนาดสองนิ้วเลยนะคะ แบบนี้ไปเลย มาพร้อมกับลายกันโคลนสาดโคลนด้านท้ายแบบนี้นะคะ บอกแล้วว่าถ้าคันไหนใส่ซุ้มล้อแล้วมันก็จะดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ตอนนี้รถคันใหญ่มากๆเลยเนี่ย ดูใหญ่โตขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วก็ตัวกันชนท้ายค่ะ กันชนท้ายเราใส่แบบโอบแบบนี้ค่ะ โอบข้างๆนะคะ กันชนจริงๆนะคะ กันชนท้ายมีให้เลือกหลายแบบ ถ้าไม่ถ้าไม่มีแบบโอบ ถ้าเป็นตัวทรงสปอร์ตก็จะมีแค่นี้ จะไม่มีแขนโอบไป แขนโอบก็คือ โอบรถเราให้มันแข็งแรงมากขึ้นนะคะ หมายถึงว่าไม่ใช่แข็งแรงมากขึ้น กันชนจริงๆ เวลาถอยชนหรือจะมีคนมาชนเรา มันก็จะไม่โดนตัวรถ จะโดนแค่กันชนนะคะ อ่า แล้วก็ที่เหยียบสองสเต็ปแบบนี้เลยนะคะ พร้อมห่วงโอเมก้าสีแดงนะคะ แล้วก็ตัวไฟถอยด้านท้ายค่ะ ด้านนี้มีอะไรอีก ด้านนี้ก็มีฝาครอบถังน้ำมันให้ค่ะ นี่นะคะ เป็นลายรังผึ้งนะคะ ก็โหดๆดุๆกันเข้าไปเลยนะคะ อ๋อ เราใส่เซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนี่คันนี้ใช่ไหม นี่ เซ็นเซอร์สี่จุดนะคะ หนึ่ง สอง นะคะ สาม สี่จุดค่ะ ใส่ไปเลยเซ็นเซอร์สี่จุดนะคะ เดี๋ยวมาดูท้ายกระบะกันบ้างนะคะ ว่ามันกว้างขนาดไหน เป็นไง ใหญ่โตโออาอลังการมากนะคะ เหล็กกันตกอะไรเราใส่ให้เรียบร้อยนะคะ นี่เลยสำหรับสายบรรทุกเหมาะสำหรับเอาใช้ไปใช้งานในสวนหรือใช้งานบรรทุกของนะคะ ตลาดค้าขายอย่างนี้ ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ส่วนด้านในลูกปัดติดกล้องให้ด้วยนะคะ กล้องแท้ของ Mitsubishi นั่นเอง นี่นะคะ ติดกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะคะ แล้วก็มีบันทึกเหตุการณ์ด้านท้ายด้วยนะคะ คันนี้เกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวให้ตากล้อง pan ให้ดูนะคะ เกียร์ออโต้ของเรานั่นเอง ตัวนี้มี diff lock มานะคะ แล้วก็มีตัว traction control เหมือนเดิมนะคะ ตัวไทรทันตอนเดียวโฟวิวของเรานะคะ ด้านในนี้บอกเลยว่ากว้างมาก นั่งสบายมากๆนะคะ ลูกปัดสูง ร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไปนั่งเนี่ยขาไม่ติดนะคะ นั่งได้สบายเลย อ่า มีตรงไหนอีกนะ ประมาณนี้ส่วนสติกเกอร์เนี่ยมีให้เลือกแบบ สี่สิบ ห้าสิบ แบบ ห้าสิบ ลาย ขึ้นอยู่ว่าพี่ๆ อยากได้ลายประมาณไหนได้เลยนะคะ ก็รถของเรานะคะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีแล้วนะคะ แล้วก็มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ลูกปัดเนี่ยนำรถแบบนี้นะคะ ไปส่งมอบให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ไม่ต้องเข้ามาดูที่โชว์รูมนะคะ ดูจากคลิปลูกปัดแล้วโทรสั่งจองได้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้เราทำการจองกันง่ายมากนะคะ แล้วจองเสร็จแล้วขั้นตอนก็คือ โอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทนะคะ แล้วลูกปัดก็ส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ มีให้เลือกทุกแบงค์เลยนะคะ ส่งไปเซ็นถึงที่บ้านนะคะ แล้วก็พอไฟแนนซ์ผ่านนะคะ ลูกปัดก็แต่งตัวแต่งตัว <laughs> แต่งตัว แต่งรถ แต่งรถหล่อๆแบบนี้นำไปส่งมอบให้ถึงที่บ้านนะคะ ส่งทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะคะ อยู่จังหวัดอะไรก็สามารถสั่งซื้อรถกับลูกปัดได้เลยนะคะ ก็คันนี้ก็เป็นอะไรที่ตั้งใจแต่งมากๆนะคะ ก็ช่วยออกแบบการแต่งกับลูกค้าก็ช่วยๆกันเลือกของนะคะ ได้มาเป็นแบบนี้นะคะ ก็วันนี้ยังไงขออนุญาตนำรถคันนี้เตรียมตัวไปส่งมอบก่อนลูกค้ากำลังจะมารับรถที่โชว์รูมนะคะ วันนี้ก็ก็ช่องทางติดต่อลูกปัดนะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด หก ค่ะ โทรมาสอบถามโปรโมชั่นแล้วก็สอบถามการแต่งได้นะคะ วันนี้ลูกปัดขออนุญาตไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปหน้ารู้สึกว่าจะไปจังหวัดเลยนะคะ ไปนาแห้วนะคะ ติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ